สวัสดีครับ วันนี้ มาอยู่ในเกมงูนะครับ Google Doodle นะ ในหมวดเกมและของเล่น มันเป็นเกมและของเล่นนะ พิมพ์ search Google ว่าเกมงูนะ แล้วกดเล่น เอาตั้งค่าก่อนแล้วกัน สุ่ม สุ่มอีกทีนึง สุ่มอีก โยก เอาไอ้นี่ แบบไม่แปลกใหม่นะ แบบนี้แหละ ไม่เอาทะเลทราย เอาแบบโลกดีกว่า เล่น 3 2 1 and โอ้โห ตายนะ เอาเล่นใหม่ โอ้ เอาหมุดใหม่ดีกว่า เอาแบบเรืองแสงเนี่ย ว้าว teleport อะ โอ้โห teleport เล่นโหมดนี้ไม่ได้ก็ ธรรมดาดีกว่า เอ้า คือว่าเอาแบบไหนแล้วกัน แบบนี้แล้วกัน เอ้า โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ หมดธรรมดาแหละทั้งนั้น เอาลงแบบเลิกโครถ อุ้ย เอาโกงนี่หว่า เอาหมดนี้แหละ นี่แหละ เอาหมดนี้ มีแบบนี้กันด้วยเหรอ ไม่ต้องกลัวชนตัวเองเลย เราจะเล่นโหมดนี้กันนะ ไม่งั้น โอ้โห ทุกคนโหมดนี้ เป็นโหมดที่ผมไม่เคยเล่นมาทั้งชีวิตเลยนะฮะ ชีวิตนี้เพิ่งได้เล่นโหมดนี้ โอเค 39 แล้ว โลกเริ่มยาวขึ้นแล้วนะ โอเค น่าจะเก็บให้ได้ครบ100นะ ช่วยกดซับเยอะๆนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ตอนนี้ไม่มาก 5 คน ว่าน้อยก็น้อยอยู่นะ แต่ว่าก็ช่วยกด ซับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ช่วงนี้ก็ใกล้สอบด้วยฮะ ก็คือสอบไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะสอบอีกนะ ก็13มั้ง เดี๋ยวช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะ โอเคคอมค้างนิดนึงนะ ปัญหาทางเทคนิคนิดนึงนะ ผมก็ขอประทานโทษเหมือนกันนะ เอ้าไม่ใช่เหรอ ถอนหายใจ โหมดที่เข้าใจยากที่สุดเลย ข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ยอ๋อ คงเป็นหางละมั้ง โอเคฮะ โอ้ สูง แต้มที่ทำได้ สูงสุด ที่สุดในชีวิตผมเลยนะ โอ้โหนี่ก็คือกดมั่วมากเลยเนาะ ดมยาดมนิดนึงนะ หอมชื่นใจ โอเค โอเคฮะ วันนี้เสียงแหบเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ใจเย็นๆ วันนี้ไม่ได้มาเล่นโรบอกนะฮะ คง คิดไม่นานแล้ว ให้แดนนี่ของเราไปพักก่อนนะ ให้ตัวผมอีกร่างหนึ่งไปพักก่อน โย โอ้โห คือว่า มันจะยาวไปถึง กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินทราอยุธยามาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศ มหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักตติยวิษณุอมสิทธิ์หรือเปล่า ชื่อเต็มกรุงเทพนะ ดมยาดมสักปืดหนึ่งนะ หอมชื่นใจ ยัดมันจมูกแล้วกัน ยังไงยังไงก็ไม่ได้กินหรอก200 กว่าแล้วนะ จะชนะแน่นะวี เล่นแบบเล่นๆนะ กว่าที่จะทำเล่นมา10 ชั่วโมง ว้าว ชนะแล้วทุกคน ขอบคุณที่มาชมคลิปนี้กันนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ บ๊ายบาย